ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยครับ คุณสำเนียง
ไลฟ์ในอะไรคะ
ไลฟ์ใน YouTube ครับ
ไกลไปไหมคะ
ไม่ไกลครับ พอดี
เอาไป ต้อง
ครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่บ้านสวง เป็นงานแซนโดนตานะครับ ศาสตร์เขมรครับ ตอนนี้
สาว
คนสำเนียง สาวเขมรครับ น้อยๆกำลังทำย่างก้อย ให้เรากิน ตอนนี้ยังไม่มีใครดูครับ ทำไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไม่มีใครดู เดี๋ยวแต่งรูปให้สวยๆครับ แต่งเยอะเกินไป แต่งนี้พอดี
ทำแบบนี้เนาะ
นี่ครับ กำลังเตรียม
จะให้ภาพเป็นภาษาเขมร
อันบอกว่าเป็นตาแซ่บเนาะเอื้อย
แซ่บค่ะ
<laughs> อ่าน้องอัน
สังเกตจาก
อันบ้านนอกเข้ามาแล้วครับคนแรก ศาสตร์เขมรอัน ถ้าว่างก็มาเด้อ ขู่ขัน ขู่ขัน อันดูคนเดียวก็พอแล้ว กดแชร์พี่หน่อยอัน กดแชร์ให้หน่อยครับ อันบ้านนอกครับ กำลังเฮ็ดย่างก้อยครับอัน นี่ มีคนดูแล้วสองคนครับ น่าจะอันบ้านนอกครับ ออกไปแล้วหนึ่งคน <laughs> นี่ครับของที่เตรียมไว้ เอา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  เอา อันบอกว่า อ๋อ ยังไม่ผ่านกดแชร์ไม่ได้ โอเค ไม่ต้องแชร์ก็ได้ อัน อันดูคนเดียวก็ได้ นี่ ปิ้งเนื้ออัน เอาไว้งานศาสตร์ตอนเย็น นี่นี่นี่ปลาดุกปลาดุกตัวแบบใหญ่ นี่ พวกของที่เตรียมไว้ เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปด้วยกันกับอันครับ อันบ้านนอกผมก็ผ่าน อันนี้ย่างก้อยมีอะไรบ้างครับ คุณสำเนียง มีหอม
ตอนนี้กำลังเตรียมหอม
กำลังเตรียมหอม เนื้อซอยแล้วอ่ะ อันเฮ็ดเป็นบ่อัน
อัน
เอาเจียว
จำแจวก่อนก็ได้ค่ะ
อันจำเจียวก่อนเด้ออัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นชั่วโมง อันนี้คุณแม่ยังไม่ได้อาบน้ำครับ <laughs> มีตั้งวงอยู่ข้างนอก มาเด้ออัน เขาตั้งวงกันแล้วเด้ อืม มาเด้ออันอัน ขี่รถมายังทันเด้ ขับรถมายังทัน น้ำลายไหลเลย มามาอัน ก่อนฮอดคูขันอันบ้านสวงเด้อ อันว่าสมปาก
แล้วจอ
<chuckles> อันบอกว่าสมปากคักอันว่า โอ้กับข้าวหลายแรงอัน
ข้างหลัง ข้างหลังยังเนี่ย
อืม พู้นทางหลังเต็มที่เลยพู้น ซอยจุ๊ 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 มีอันคนเดียวก็พอแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อันเขาถ่ายจักชั่วโมงนี่อัน หรือถ่ายไปเรื่อยเรื่อยบ่ ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยมันได้ชั่วโมงแม่นบ่อัน เดี๋ยวอ้ายสิแสดงฝีมือให้อันเบิ่งเด้อ เสร็จหรือยังครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
บักนาวมียังบักนาว
อ๋อบักนาวอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ สิบนาทีติ อีกห้านาทีอัน อด อดทนเบิ่งก่อน <laughs> โอ้ เดี๋ยวมื้อแลงถ่ายให้เบิ่งอัน สาดเขมร อันคือบ่กลับบ้าน ภูสิงห์เขาบ่เฮ็ดบ่ ภูสิงห์เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ ภูสิงห์เขาเฮ็ดอยู่นะ อันนี้คืออะไร บักนาว
ไม่ใช่บักนาว
โอ้ย บักนาวคือเน่าแท้
มันเก็บอยู่ต้นอ่ะ
อ้าว คือบ่กลับบ้านซั้น โอ้ อัน ปลาแบบหลายเลย <chuckles> พี้ เต็มเลย ในบ้านอีก
แล้วไปเก็บอยู่ต้น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งในบ้าน พู้น พู้น จักอิหยังแหน่ เต็มเลย มีขนม มีขนม มีกล้วย มีข้าวต้ม มีผลไม้ บักส้มมัน พู้น บักหลายหนึ่ง จักอิหยังแหน่ นี่ อันนี้ก็เตรียมเอาไปให้ญาติ ตอนนี้ฝนตกไปไม่ได้
อันนี้ยังไม่เสร็จ
นี่ แม่บอกว่ายังไม่เสร็จ เหลืออีกเยอะ อืม อืม
ยังไม่ได้ใส่เนื้อ
นี่ต้องใส่เนื้อก่อนนี่ต้องมีเนื้อนี่เพิ่นจะเอาเนื้อไว้ตรงกลาง นี่ข้าวต้ม เดี๋ยวมื้อแลงพี่น้องสิหลายแรง ตอนนี้เป็นการเตรียมซื่อๆ โอ้ย อันน่าสิมาเว้ย เข้าทางเลยพู้นเขากินอยู่ทางนอกพู้น พู้น ใส่กันอยู่ข้างนอกแต่เช้าพู้น เอาเดี๋ยวดิ
เวียนหัวน้ำผีถึง
อ่ะถือให้หน่อย ถือให้อันบ้านนอกดูหน่อยวิธีทำอะไหนล่ะหม้ออยู่ไหน ฮะ หม้ออยู่ไหน
มองอยู่ข้างนอก
เอ้าทำไมไม่มองเห็นหม้ออยู่ไหนอ่ะ
อ่าถือค่ะ
เออเดี๋ยวไปเอาหม้อ พูดพูดให้หน่อย
ต้องให้ดูของกิน
มามามาทำให้ดู ใส่เนื้อใส่เนื้อ พริกสดอยู่ไหนอ่ะไม่ใส่หรอ ฮะ
ไม่ใส่ใส่แต่พริกผง
พริกผงอยู่ไหนอ่ะ
นู่นอยู่กับพ่อ
หึพริกผงข้าวคั่ว
พริกผง
ผงนู่นอยู่ใน ตู้อันนี้หมดแล้วยัง
นั่นน่ะ
นี่ไงข้าวคั่ว
หมดแล้วอันนี้หมดแล้วเออข้าวคั่วนี่
ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาอยู่ไหนวะ ปลาร้าปลาร้าไหม
ปลาร้านู่นปลาร้าโอ้ยอย่าไปใส่อันนี้ไม่อร่อยหรอก มันนุ
พ่อแม่อร่อยปลาร้าไหม
เออนู่น
อุตส่าห์จะสปอนเซอร์เข้าหน่อย
นู่น
<chuckles> มองไม่เห็นน่ะ
หืม
รู้สึกว่า
เอาถ่ายอะไรอ่ะถ่ายให้เห็นอ๋อ
ไทยเห็นหม้อ
ถ่ายเห็นหม้อ ใส่อะไรอีกวะ หอมหอม
อ่ะ
ใส่หมดเลยนะ ใส่หมดเลยนะใส่เลย เหลืออะไร
มันต้องตั้งกล้องนะคะ
ใช่
มันถึงจะเห็นหมด
งบงบยังไม่มี งบเรายังไม่มี
อันนี้มือใหม่ มือใหม่หัดทำ ตอนนี้ไม่มีใครเข้าดูแล้วค่ะ ออกไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรถ่ายไปเลย ถ่ายไปเรื่อยๆเอาชั่วโมง
คือถ้าเละจริงๆอ่ะคือชาวโมโมโจแล้วนะเออ
อันนี้คืออะไร
ฮะ
ก็อันนี้คืออะไร ดีที่มากับถุงใช่ไหม ลวกแล้ว ลวกลวกแล้วเหรอ ลวกผ่านถุง ก็ไม่มีพริกสดอ่ะ
พริกสดอยู่ในตู้เย็นอะ
ไม่เอา
อยากได้ขี้เพี้ยสดๆไหมพี่
ชั่ว ไม่เอาไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโจกให้
ไอ้นั่นมันเรียบร้อยแล้ว
ไอ้มารับซิ่งนะ
เออ
แต่เวลานอน
เอาไม่พูดอะไร
คนทำดิต้องพูด
ยูทูบเบอร์ ไม่ใกล้หน่อย ขาดอะไรนี่ ขาดความอร่อย
ถ้าจะใส่พริกก็ไปเอาในตู้เย็น
โอ้ตอนตอนกลับเอามาพี่ไปด้วยดื้อมันอ่อนแก่แล้ว
ครับ
พอดีพอดี ลุกลุก
อยากเกิด
อันนี้จะเป็นก้อยเนื้อนะคะ ชิมก่อน
เฮ้ยดับกิโลว่ามือเตน
ที่การไปมันตก ไอ้ ลานบอลตามเย็นนะ ไอ้ปักแกปันรถนับแมวมุปาลูก
พี่มันอร่อยแล้วนะ
อืม
อร่อยแล้วนะ
นะ
เผ็ดแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อืม พี่ชิมก่อน
คุณแน่นอน
กำลังพอดี
ถ่ายมาดิถ่ายมา
ลูกลูกมาเป็นเซนสี่เจ็ดเซนหมดนอน มาซุ้มอ่าวซุ้มคอ เออนะนะ เออบนนั้นเราบิดมิง เซ็ตเรามาก็เออว่าเด็กเรื่องนี้เสียไปสอบ
เค็มเลย เค็มเลย เค็มเลย
ดื้อมัดมือ
บรรยากาศอาจจะรกนิดนึงนะคะ
คือแบบแบบมัน
<laughs>
กี่ดื้อมันยังไม่มีไม่เล่า
อินดี้อินดี้
ความอินดี้ของบ้าน
ข้างนอกมีมา มาโตการรกที่ข้างนอกให้ไปนะไอโดนข้างนอกที่โมเป็นการเออ
เกียงตัวไหนเมื่อกี้ใช่ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ
มีคนเข้ามาดูไหม
มีหนึ่งคน
เฮ้
เดี๋ยวนะคะ ขอเวียนหัวนิดนึง
มาใส่ซอยพริกใส่หน่อย
สาว
มาที่บ้านทำไมนะ ฮะ
อืม
มาที่บ้านทำไม ประเพณีอะไรนะ
อ๋อ
เจริญเจริญตัวเหรอ
แซนโดนตา
อ๋อเป็นศาสตร์เขมรใช่ไหม
แซนโดนตาเป็นภาษาเขมร แปลว่าไหว้บรรพบุรุษ ปิดตรงไหนคะ
อืม
ปิดตรงไหนคะ ตรงนี้คะ
ใช่